สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะคะเราจะติดตามกันค่ะในเรื่องการพัฒนานะคะฝีมือแรงงานของคนไทยเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานนะซึ่งวันนี้ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะท่านรองพิเชษฐ์ทองพันธ์ให้เกียรติสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีพิเชษฐ์ค่ะ
ดีครับ
ค่ะท่านรองคะในปัจจุบันนี้นะคะนโยบายทิศทางการพัฒนาคนของเราสู่ตลาดแรงงานเนี่ยภาครัฐวางทิศทางไว้ยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มีมา พอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาพูดกันถึงณปัจจุบันนะครับหลังจากสถานการณ์โควิดนะครับโลกก็ได้เปลี่ยนไปอย่างก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะ
นโยบายรัฐบาลโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านก็ได้มุ่งให้ตรงกับในยุคปัจจุบันก็คือยุคของ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดคือยุคของดิจิตอลในยุคของ
ค่ะ
IT นะครับนโยบายการพัฒนาฝีมือแรงงานก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของ นวัตกรรมสมัยใหม่นะครับเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็จะมุ่งเน้นไปด้านนั้นครับ
เพราะว่าเทรนด์โลกเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแล้วในขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานเราดิฉันทราบมาว่าเดี๋ยวจะมีการจัดงานใหญ่ของทางกระทรวงแรงงานเรียกว่างาน Skill Expo ใช่ไหมคะท่าน
ครับผม
งานนี้นี่มีที่มายังไงคะท่านรองพิเชษฐ์คะ
ก็เหมือนที่ได้กล่าวว่า พอโลกเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะครับทางกรมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนื่องจากเป็นนโยบาย ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับให้จัด Skill Expo เรื่องของการพัฒนากำลังคนให้ตรงกับสถานการณ์ของโลกยุคปัจจุบันนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่1ก็คือตัวแรงงานเองซึ่งจะต้องรู้ว่าทิศทางของ อาชีพในโลกปัจจุบันกับอนาคตซึ่งเปลี่ยนแปลงโดยเร็วเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ในส่วนที่2ก็คือในส่วนของนายจ้าง ก็ต้องรู้ว่า อาชีพที่ท่านจะประกอบและจะเตรียมกำลังคนที่ท่านจะต้องเอามาใช้นี่ไปในทิศทางไหน
ค่ะ
กับส่วนที่3ก็พวกองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐที่เกี่ยวกับการ supply นะครับในผลิตแรงงานเพื่อที่จะป้อนให้เข้าสู่ตลาดนะครับ3ส่วนที่ประกอบก็เกิดจัดงาน Skill Expo ขึ้นมาก็คือพัฒนากำลังคนให้สู่กับโลก
ค่ะ
ยุคใหม่
ค่ะ
นะครับอาชีพยุคใหม่ครับ
แล้วในการจัดงานครั้งนี้นะฮะเรามีกิจกรรมอะไรภายในงาน Skill Expo บ้างคะท่านคะ
ครับ ก็หลักๆเราก็เชิญผู้ประสบความสำเร็จนะครับ ทางด้านอาชีพทั้งผู้ประกอบการนะครับก็มีในเรื่องของการเสวนาทิศทางของ อาชีพในปัจจุบันและอนาคตนะครับสองก็จะมีในเรื่องของ
ค่ะ
การสาธิต พวก นวัตกรรมใหม่ๆเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของการควบคุมผ่านระบบ ไร้สาย
AI ต่างๆค่ะ
ใช่ ในเรื่องของการทำอาชีพที่ผสมผสานกับยุคที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับมีการสาธิตอาชีพมีการ
ค่ะ
แนะนำอาชีพ ในอนาคต
อืมค่ะ
มีการ แนะนำการเตรียมตัวสำหรับ ผู้ประกอบการที่จะ ประกอบอาชีพให้มันสอดรับกับโลกของการเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีการเสวนา
ค่ะ
มีการสาธิตมีบูธแนะนำนะครับแล้วก็ มี อาชีพ ที่เป็นในเรื่องของการฝึกอาชีพแบบออนไลน์
อ๋อมาฝึกกันในงานด้วยเลยใช่ไหมคะ
ให้เราเห็น ใช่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 
ค่ะโดยเราวางกลุ่มเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะท่านรองพิเชษฐ์คะ
กลุ่มเป้าหมายจริงๆเหมือนที่ผมกล่าวในข้างต้นก็เป็น2กลุ่มใหญ่
ค่ะ
กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่กำลังมองหางานหรือกำลังจะเปลี่ยนงานก็คือกลุ่ม ตัวแรงงานเอง
มาดูงานเราได้เลย
ใช่ครับว่าโลกของต่อไปในอาชีพที่ท่านจะถ้า
อ๋อ
ท่านจะพัฒนาฝีมือแรงงานท่านจะพัฒนาไปในทิศทางไหน
อือฮึ
ตลาดจะรองรับท่านอย่างไร
ค่ะ
กับผู้ประกอบการซึ่งเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายกลางรายเล็กก็ท่านก็จะได้รู้ว่าการประกอบอาชีพในโลกปัจจุบันส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องของออนไลน์นะครับในวันนั้นก็จะมีทั้งผู้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
มีทั้ง ไอ้ผู้ที่เสวนาที่มีความรู้ด้านวิชาการก็จะมานั่งถกกันว่า ทิศทางมันจะไปในทิศทางไหนตามที่ท่านรู้หรือเปล่าหรือว่าตรงกับที่ท่านชอบไหม
ค่ะ
ท่านก็จะได้เดินไม่ตกยุคในยุคปัจจุบันครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ ค่ะซึ่งในการจัดกิจกรรมนอกเหนือจากคนที่สนใจนี่คือ ต้องลงทะเบียนก่อนไหมคะถ้าจะเข้าไปร่วมงานนะคะท่านหรือว่าสามารถไปได้เลยคะ
ไปได้เลยครับ
อ๋อเราจัดงานที่
แต่มีอยู่หนึ่งตัวถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็จะมีการ
ค่ะ
สอนให้ทำ TikTok
อ๋อ
โดยใช้ชั่วโมงสั้นๆนะครับ
แบบรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
แบบรวดเร็วเลยแล้วก็จะมีบูธที่
ค่ะ
ให้ท่านได้เรียนรู้วิธีการหาความรู้ให้กับตนเองไม่ว่าท่านจะเป็นการฝึกอบรมผ่านระบบ
ค่ะ
onsite หรือออนไลน์ก็จะมีให้ท่านเห็นหรือจะเป็นแบบไฮบริดท่านก็สามารถที่จะดูทิศทางในช่วงเวลาว่างท่านรู้ว่าท่านถนัดแนวไหนโลกมันจะเป็นยังไงหรือท่านจะเปลี่ยนอาชีพท่านก็สามารถที่จะ
อือฮึ
เลือกหรือ
ค่ะ
หาคำแนะนำจากบูธต่างๆ ซึ่งจะมีคนที่คอยจะแนะนำในเรื่องของอาชีพต่างๆ
โอ้นี่เปิดกว้างเลยนะคะแสดงว่าในงาน Skill Expo เนี่ยท่านอาจจะมาร่วมงานกับเราได้เราจัดวันที่ 30 สิงหาคมนี้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ ครับที่ชั้น 5 ที่กระทรวงแรงงานครับที่ห้องประชุมใหญ่
ชั้น 5 กระทรวงแรงงานดินแดงนี่เองนะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มาร่วมงานอาจจะด้วยอยู่ต่างจังหวัดก็ตามดูผ่านทางออนไลน์ได้ไหมคะท่านพิเชษฐ์
ใช่ครับ ได้ครับได้มีการไลฟ์สด
ไปที่ช่องทางไหนคะท่านพิเชษฐ์
ไปที่
Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะก็เข้ากับยุคกับสมัยนี้นะฮะและในขณะเดียวกันหลังจากที่เราจัดงาน Skill Expo เนี่ยนะฮะทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของเราคาดหวัง ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างคะท่านพิเชษฐ์คะ
ก็คาดหวังว่าทิศทางใน 3 ส่วนที่ผมพูดถึงก็คือตัวแรงงานเอง หรือตัวผู้ประกอบการ
ค่ะ
หรือตัวองค์กรต่างๆ ก็จะได้เห็นทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากผู้ที่เสวนาว่าทิศทางของโลกของอาชีพ มันเปลี่ยนไปในยุคปัจจุบันเนี่ยจะไปในทิศทางไหน ท่านก็จะได้ ไม่หลงทางนะครับได้ตัดสินใจได้ประสบความสำเร็จในไม่เสียเวลาในการที่จะต้องมาเปลี่ยนอาชีพทีหลัง
ค่ะ
นะครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะฮะฉะนั้นในส่วนของพี่น้องประชาชนนะฮะดิฉันมองว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องๆนักเรียนนักศึกษาเองนะฮะก็น่าสนใจนะที่จะมาดูผู้ปกครองเองนะฮะคนวัยทำงานนี่หลายคนที่ทำงานอยู่ก็จะได้รู้นะว่าเอ๊ะเราต้องไปเพิ่มเติมศักยภาพตัวเองตรงไหนบ้างจะได้เป็นที่ต้องการของนายจ้างของตลาดแรงงานนะซึ่งถ้าหากว่าต้องเพิ่มเติมอะไรเนี่ยในงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของเราก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ช่วยเพิ่มศักยภาพพี่น้องแรงงานได้ใช่ไหมท่านพิเชษฐ์คะ
ครับ ถึงแม้กระทั่งว่าทำงานอยู่แล้ว แต่ถ้าไปงานนี้ท่านก็จะเห็นช่องทางว่ามันมีหลายช่องทางในการที่จะให้ลูกค้าเข้าถึงท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายอยู่แล้ว เหมือนบางอาชีพ มันก็เป็นเรื่องแปลก
อือฮึ
เหมือนโรงพิมพ์เนี่ยผมยังแค่เข้าใจว่าแค่ไปสั่งพิมพ์แล้ว
ค่ะ
อะไรก็จ่ายตังอะไรกันแต่มันยังมีแม้กระทั่งว่าพอสั่งพิมพ์แล้วมันจะมีไปส่งถึงบ้านแค่มาแค่รอบเดียวคือระบบออนไลน์ระบบโลจิสติกอะไรเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับในโลกปัจจุบัน ตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำงาน กับโลกปัจจุบัน
เราจะได้รู้ระบบขั้นตอนในยุคปัจจุบันนี้
ใช่ในการจองผ่านแอป จองยังไม่พอมีการลิงก์ไปกับไอ้ระบบโลจิสติกถึงบ้านท่าน เพียงแต่รู้ระบบการโอนการจ่ายเงิน
นี่ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้เลยนะฮะในยุคนี้ซึ่งในงาน
ครับ
Skill Expo ของเราก็จะมีให้ความรู้ให้ฝึกด้วย
นี่ แหล่งเงินทุนอะไรก็มีให้
อ๋อครบวงจร
ครับ ครบครับ
ดีไม่ดีลูกค้าท่านก็รออยู่ในงานนั้นด้วยนะฮะ <laughs> ท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านรองพิเชษฐ์อยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนในงาน Skill Expo ที่เราจะจัดขึ้นนะในวันที่ 30 สิงหาคมนี้
ครับชั้น
ชั้น 5 กระทรวงแรงงานใช่ไหมฮะท่านอยากจะฝากยังไงทิ้งท้ายเชิญเลยค่ะ
ครับผมครับ ครับถ้ามีเวลาทั้ง2กลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานที่กำลังหางานหรือกลุ่มนายจ้างนะครับอยากรู้ว่าทิศทางของโลกยุคใหม่กับการประสบความสำเร็จกับชีวิตงานนี้พลาดไม่ได้ครับ
ค่ะฉะนั้นไปร่วมงานกันให้ได้นะฮะหรือว่าติดตามชมผ่านทาง Facebook นะฮะของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นด้านล่างจอให้นะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีพิเชษฐ์ทองพันธ์รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมากๆเลยนะฮะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ